สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DamonView ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนธีม YouTube ในโทรศัพท์มือถือกันนะครับ โอเคนะครับ วิธีการจะเปลี่ยนนะ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ทางด้านขวามุมล่างของจอนะครับ เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้เรากดไปที่รูปฟันเฟืองทางด้านขวาบนสุดนะครับ เมื่อเข้ามาในการตั้งค่าแล้วเนี่ยให้เรากดไปที่ทั่วไป เมื่อมาอยู่หน้านี้จะมีคำว่าธีมของแอปขึ้นมาให้เรากดนะครับ เราก็ลองกดเข้าไปดูครับ จากนั้นก็จะมีให้เราเลือกนะครับ สาม อย่าง นั่นก็คือใช้ธีมของอุปกรณ์ ธีมสีอ่อน ธีมสีเข้ม ซึ่งธีมสีอ่อนเนี่ยก็คือสีพื้นหลังแบบเป็นสีขาวนะครับ สว่างสว่างทีมสีเข้มจะเป็นพื้นหลังสีดำๆนะครับผม อ่ะซึ่งตอนนี้ของผมเนี่ยใช้ธีมสีเข้มอยู่ ผมจะเปลี่ยนเป็นธีมสีอ่อน ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบธีมพื้นหลังสีดำก็กดไปที่ธีมครับ แล้วก็เลือกธีมสีเข้ม ธีมพื้นหลังก็จะกลายเป็นสีดำอย่างนี้นะครับผม โอเค ก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคน ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับทางเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปสาระหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ